สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สุภูสุคนเนาะ นี่ ตอนนี้กา มาซอย มาซอยเอยอันเอ็ดฮองโค อืม มีได้การมีงานผลือ ฝนก็ไม่ตก
ช่วงนี้ฝนไม่ตก
หน้ากระดำยังไม่แล้ว ได้สูบน้ำเอาก็เลยเออถ้าฝนตกสิก่อนยังพาเดี๋ยวไปดำหน้า
อันนี้ก็คือการปรับที่เด้อ
อืม อันนี้ก็คือการปรับที
โมเลยมันสูงขุดลงขุดลง
อืม โอ้ย โอ้ นี่ ต่อไปนะเจมีกระเปิดอัน รับเหมาก่อสร้าง ถ้าเพิ่มไว้วางเจอก็คือทีมงานเจมีก็ได้ส้มโอ อืม ลูกเจมีแล้วก็หลานไส้สองคน <laughs> ถ้าคิดว่าไว้วางเจอนะ อืม ไม่ต้องพึ่งพาผู้ชาย ไม่ยิ่งเข้ากระสตองได้ ผสมปูนเอง ผสมเพลอเองนักเลงพ่อ อืม ปั๊บปั๊บยุดยุดปั๊บปั๊บยุดยุดอยู่ยามฝนตกมันละซาดนะจ๊ะนี่ นี่ แต่ก่อนนะห้องโคเพิ่นนะอยู่ข้างๆ อืม เวลา เวลาลมมาละเปะหมด
เอาย้ายแต่บัดนี้ก็
อืมอันนี้ระยะมันอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าอาศัยกำแพง <laughs> อืม ยามค่อยได้ห้องโคค่อยก็ยังละเฮ้อเอ้ยนี่ละคำค่อย ถือว่าค่อยมาเอาแห้งเพิ่นละได้นี่ อืมมันยืนเบ้าอยู่ในเก่าแห้งเพิ่นละได้นี่ ได้แห้งนึงละได้ค่อยนี่ อืม อันนี้คือการปรับดิน เพิ่นเสือค่อยก็มีได้ เพิ่นเสือเพิ่นก็มีได้ เพิ่นเอ็ดเองเลย ค่อยก็ยังเบาอยู่เสือแล้วมีได้แล้วจักเสือไอ้ผืนเนาะหั่นน่ะค่อยยังถามเราอยู่ <laughs> มึงแน่ อายุอาญะเพิ่งขนของเซ็ตจ้าเพิ่งขนเพิ่งขนเข้าของออกมาข้างนอก อืม ก็ไม่ได้เพลือเอ็ดก็เบิ่งเพิ่นนี่ละนี่ยังเราโทษแบบไปตัด ตัดไม้เผือบ่มี
ตัดไม้ไผ่ไม้ใบมีด
ไม้ไผ่
มาทำไวเมส
อืมค่อยก็มีจักดอกเพิ่นสั่งไปแล้วไป เอ็ดพัดแต่งตัวพัสถานการณ์คือที่ได้คอยกระเสือเกิบบูทอย่างดี อืม
ฮ้อนค่ะฮ้อน
นี่ โอเคนะจ๊ะเนาะคลิปนี้ก็พอหอมปะหอมคอ อัน เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวมาลงคลิปใหม่ อันเห็นว่าเพลือพิษเพลือทื่อก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อ สวัสดีค่ะ
ในจากนาที